หลายๆครั้งที่เรานําเสนอซึ่งเป็นเรื่องของโลกที่หาสาเหตุไม่ได้ก็ไปสถานที่แห่งหนึง่งแล้วพอเข้าไปปุ๊บก็รู้สึกถึงความไม่ปกติของร่างกายดีกว่าตอนที่น้องเขาเหมือนผีเขา้าอาการที่เกิดคืออาลว่าอัลว่า,า,วาจะไปฆ่าใครสักอย่าง <c oughs> ไปาคุณมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับไหมไม่ได้รูบหลัวค่ะคุณมีความอยากจะเป็นหรือดูหนังผีบ่อยไหมไม่ชอบดูหนูคิดว่าตัวเองป่วยอ่ะก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลต่างที่บอกพอไปเสร็จเขาบอกว่าอ่ะส่งไปจิตเวชเอาคลิปให้อาจารย์ดูให้อาจารย์หมอดูเลยใชไ่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาก็บอกว่า อาจารย์หนูไม่เข้าใจหนูคิดว่าตัวเองสมองเสพเพราะมันรู้ตัวตลอดเวลาก็เลยกลัวไปตกมู่กับเจ๋ก็คือจะลงหลุมแล้วเข้าสุสานกูจะเอาร่างนี้กูจะเอาคืนกูจะอของของกูคืนจิ้มโรเคชั่นจากตรงนี้ไปถึงสถานที่นู้นน่ะกี่กิโลฮะน่าจะเกือบ200ครับเทปนี้นะผมเชื่อว่าเราอาจจะต้องไปเคียรและไปคุยกันถึงพื้นที่